ทุกคนวันนี้มาเล่นเอฟเฟกต์กัน
ทำแบบนี้ทำไมได้
ทุกคนนี่คือเอฟเฟกต์อันเดียวเราจะทำได้ไหมมาดูกันหนึ่ง
แล้ววงของเราอะ คำว่าแสงทองได้ไหม ได้
สอง
ทุกคนได้หมดนะคะทุกคน
สามเย้
อ่ะอย่างเช่นยกตัวอย่าง
เกม win แล้ว
โซเชียลทุกวันนี้เหมือนในวงทุกคนทำโซเชียลหมดถูกต้องไหมคะ แล้วพอพระเอกไป อ่าเหมือนมันมี moment ที่น่ารักอย่างเงี้ยแพรก็อนุญาตให้ทีมงานถ่ายได้ถ่ายได้ไม่ใช่ว่าถ่าย
คน มาเล่นเอฟเฟกต์กันต่อไปกันทุกคนเอฟเฟกต์นี้มาดู
กับทุกคนได้ด้วยไม่ใช่เฉพาะตัวเรา
โอ้เอฟเฟกต์
มีอยู่มีกิน
อะไรทุกคนเอฟเฟกต์
มีความสุข นี่คือสิ่งที่เราโฟกัสว่าลูกของเราเขามีความสุขเขามีอยู่
ทำไม ตัวแบบว่าตัวน้องเบบี้ทรีเราแบบเป็นสี
เราไม่ได้มาทำลายความสุข ทุกอย่างเหมือนเดิม
สีม่วงเลย
ครอบครัวเหมือนเดิม
กลายเป็นสีม่วงโอเคมาดูกันต่อ
ในการที่พระเอกมาตรงนี้แพรมองว่าการทำงานร่วมกันแล้วทำให้เรามีความสุขทำให้องค์กรเราดูมีสีสันมากขึ้นทำให้ยอดคนดู เยอะขึ้นขึ้น
ทุกคนมาดูเอฟเฟกต์ต่อไปกัน
แต่ใดๆเราไม่ได้ใส่
ทุกคนดูเอฟเฟกต์นี้กัน
เราทำแบบเนี้ย คอนเทนต์แบบเนี้ย อ่า แต่แพรว่าถามว่าคอนเทนต์มันก็ไม่ได้แบบ
อะไรวะ
คอนเทนต์แบบ
เฮ้ย เอฟเฟกต์อะไรเนี่ย
มันออกมาจาก